มาดูสูตรมาดูสูตรของพี่หนวดใจดีนะครับผมนะครับ นะครับสามเก้าห้าตรงๆนะครับงวดที่แล้ว ก็ฝากกดติดตามช่องสลากกินแบ่งรัฐบาล แม่นๆด้วยนะครับ ท่านใดที่สนใจวัตถุมงคลนะครับแอดไลน์มาได้นะครับ เบอร์นี้ครับเด่น ห้า เก้า สี่แล้วก็เจ็ดนะครับ